ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ในที่สุดก็รู้ความจริง ค่ำคืนมาเยือน หานสุนฮวาแต่งตัวงดงาม ก้าวออกจากตำหนัก ตรงไปยังตำหนักเหลียงหวง การพบหน้ากันระหว่างสหายที่เคยสนิททั้งสอง บัดนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ท่ามกลางแสงเทียนสลัว เอียนหนีหงมองหน้าอดีตสหายรักอย่างค้นหา พลางถามว่า ซุนฮวา ข้าทำผิดอันใดกับเจ้า เป็นเขาที่ไม่ยอมตัดใจจากข้า เจ้าควรจะโกรธแค้นเขา ถึงจะถูก เหตุใดต้องมาโกรธแค้นข้า หานซุนฮวายิ้มอย่างเจ็บปวด ตอบกลับไปว่า หนีหง กับข้า เจ้าไม่จำเป็นต้องเสแสร้ง พวกเราคบกันมาตั้งแต่เด็ก มีหรือว่าข้าจะไม่รู้นิสัยคนอย่างเจ้า อย่าบอกนะว่าเจ้า แยกชินอ๋องกับฮ่องเต้ไม่ออก ลองนึกดูให้ดี ว่าบุรุษที่เจ้าหลับนอนด้วยก่อนตั้งครรภ์เป็นผู้ใด ข้ายังแยกออก ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะแยกไม่ออก นอกเสียจากเจ้าอยากครอบครองทั้งพี่ทั้งน้อง เอียนหนีหงเม้มริมฝีปากแน่น กล่าววาจาไม่ออกไปชั่วขณะ นึกย้อนไปเมื่อสองปีก่อน อันที่จริง ใจนางรู้ดี เพียงแต่ไม่อาจยอมรับ จึงเถียงกลับไปว่า เจ้ามันหึงหวงจนเสียสติ ชินอ๋องไม่ได้อยู่ในเมืองหลวง จะทำเช่นนั้นได้อย่างไร ซุนฮวา เจ้ามันบ้าไปแล้ว เจ้าสังหารลูกของข้าอย่างไร้เหตุผล หานซุนฮวาหัวเราะเสียงดัง กล่าวว่า <laughs> ถึงปากเจ้าปฏิเสธ แต่แววตาเจ้ามันกลับเผยความจริงออกมาจนหมด หนีหง เจ้ามันหญิงแพทย์สยา อยากครอบครองทั้งฮ่องเต้ทั้งชินอ๋อง ถึงได้ยอมหลับนอนกับเขาโดยไม่สนใจว่าผู้ใดคือสามี นางแพทย์สยาไร้ยางอาย เสียดาย ข้าลูกในท้องของเจ้ามันยังน้อยไป ข้าไม่ยอมตายคนเดียวแน่ เอ่ยจบ หานซุนฮวาพลันหัวเราะเสียงดังก้องตำหนัก ประหนึ่งคนเสียสติ ก่อนจะจากไป ยังกล่าวทิ้งท้ายว่า ต่อให้ลงนรก ข้าจะลากเจ้าลงไปด้วย เช้าขึ้น ข่าวหานเจียวยี่กินยาฆ่าตัวตายก็ดังไปทั่ววังอย่างรวดเร็ว เฉิงกัวกงใช้โอกาสนี้ทูลขอให้ฮ่องเต้ปล่อยตัวชินอ๋อง เพื่อให้ทำการสอบสวนคดีของฉีสุนอี้ที่ถูกฆ่าตาย ครานี้แม้ว่าหลายฝ่ายจะคัดค้าน แต่ฮ่องเต้กลับมีรับสั่งปล่อยตัวชินอ๋อง ตำหนักเสวียนเยว่ เหยาหยานั่งพิงหมอนอิงฟังรายงานจากเผยยู่ด้วยใบหน้าอิดโรย รู้สึกวิงเวียนศีรษะเป็นอย่างยิ่ง ทว่าความคิดความอ่านกลับยังแจ่มชัด นางกล่าวโดยไม่ลืมตาว่า ถึงเวลาแล้ว อายุไปบอกหวานเจ้าเยี่ยนว่าเปิ้นกงต้องการพบเรื่องผ้าพับนั้น เพคะ เผยยู่รับคำ หมุนตัวก้าวออกไป จิงฉิงยืนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็ถามขึ้นว่า เซียนเฟยเชื่อจริงๆหรือเพคะว่าหานเจ้ายี่ฆ่าตัวตาย เหยาหยาส่ายหน้า ก่อนจะลืมตามองม่านระย้าบนหลังคาเตียง กล่าวอย่างเฉยชาว่า มีคนสังหารนางแล้วอย่างไร นางสมควรตายแล้วมิใช่หรือ หากมิใช่เพราะความหึงหวงของนาง หลายพันชีวิตคงไม่ต้องมามีจุดจบเช่นนี้ จิงฉิงพยักหน้าเห็นด้วย ไม่เก็บเรื่องการตายของหานเจ้ายี่มาใส่ใจอีก ตำหนักหวีเตียน หลังจากที่หลี่ฉังเหลืออาบน้ำเปลี่ยนชุดใหม่ ก็ออกมาพบเฉินกัวกง เขาเดินตรงไปนั่งเก้าอี้หลังโต๊ะทำงาน รินชาให้ตัวเองพร้อมกับเฉินกัวกง พลางถามขึ้นว่า ท่านใช้การประหารครานั้นกำจัดสองพ่อลูกตระกูลเหวินใช่หรือไม่ ต้าเส้ายกยิ้มภูมิใจกล่าวว่า มิมีเรื่องใดปิดบังท่านอ๋องได้เลยจริงๆ ชินอ๋องส่ายหน้า ยกชาขึ้นจิบไปอึกหนึ่ง จากนั้นกล่าวว่า เรื่องที่เปิ้นหว่างไม่รู้ยังมีอีกมาก คงต้องรบกวนเฉินกัวกงช่วยไขข้อข้องใจให้ ต้าสาวค่อมศีรษะลงกล่าวว่า เชิญถามพะยะค่ะ หลี่เฉียงเหลอถามเสียงเรียบว่า เหตุใดต้องสังหารองครักษ์เหวินเหยาฟาน เพราะองครักษ์เหวินรู้ความลับของกระหม่อม เฉินกัวกงตอบโดยไม่สะทกสะท้าน หลี่เฉียงเหลอกล่าวต่อไปว่า เรื่องที่ท่านแอบเข้าไปขืนใจสนมเรานั้นใช่หรือไม่ เฉินกัวกงค่อมศีรษะอีกคราเป็นการยอมรับ แววตาที่มองฉินอ๋องแฝงไว้ด้วยความภาคภูมิใจอยู่ไกลๆ กล่าวว่า ที่กระหม่อมทำทุกอย่างก็เพื่อให้ท่านอ๋องได้กลับวังหลวงพะยะค่ะ หลี่ชังเหลอกล่าวว่า ท่านกล้ากระทำเรื่องเช่นนี้ คงไม่ได้เกรงกลัวแต่แรกแล้ว ยายถึงยังจะต้องกลัวว่าเหวินเหยาฟานจะนำเรื่องนี้ไปบอกฝ่าบาทอีก เฉิงกัวกงตอบด้วยรอยยิ้มว่า กระหม่อมมิได้กลัวว่าเขาจะนำเรื่องนี้ไปบอกฝ่าบาท แต่กลัวว่าเขาจะนำเรื่องนี้ไปบอกกับไทเฮา เพราะมารดาของท่านอ๋องเป็นคนขี้หึง หากรู้เข้าคงไม่มีทางปล่อยกระหม่อมแน่ ครั้นเอ่ยมาถึงตรงนี้ สายตาของเฉิงกัวกงที่มองฉินอ๋องพลันเปลี่ยนไป ก่อนจะเอ่ยต่อไปว่า ท่านอ๋องไม่เคยนึกสงสัยเลยหรือพะยะค่ะ ว่าเหตุใดอดีตฮ่องเต้ถึงได้รังเกียจท่านอ๋องถึงเพียงนั้น หลี่ฉางเหลอกล่าวอย่างไม่พอใจว่า เพราะคำทำนายบ้าบอนั่น เฉิงกัวกงส่ายหน้าพลางโน้มตัวเข้ามาใกล้ๆ กล่าวเสียงเบาราวกระซิบว่า ผิดแล้วพะยะค่ะ เพราะฮ่องเต้ถังอู้จงทรงทราบว่าท่านอ๋องมิใช่โอรสของพระองค์ ประโยคนี้ของเฉิงกัวกงทำให้หลี่ฉางเหลอร่างกายแข็งทื่อ มองอีกฝ่ายอย่างไม่อยากเชื่อสายตา ทว่าครู่เดียวอาการตื่นตรึงพลันมลายหายไป รอฟังเฉิงกัวกงอธิบายด้วยใบหน้านิ่งสงบ การกระทำของเขาสร้างความพึงพอใจให้ต้าเสาเป็นอย่างยิ่ง มองเห็นว่าเขาพร้อมแล้ว ต้าเสาจึงเล่าเรื่องในอดีตให้ชินอ๋องฟัง ก่อนที่ต้าหมี่เสียจะเข้าวัง นางกับแม่ทัพต้าเสาเคยเป็นคนรักกันมาก่อน หลังจากที่ให้กำเนิดโอรสโต และได้ขึ้นเป็นฮองเฮา ต้าหมี่เสียต้องแบกภาระอย่างหนักหน่วง เพราะความอ่อนแอขี้ขลาดของพระสวามี เพื่อปกป้องตนเองและลูกน้อย นางจำต้องกลับไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแม่ทัพต้าเสา เพื่อต้องการอำนาจหนุนหลัง กระทั่งให้กำเนิดบุตรชายกับเขา ถึงแม้ว่าฮ่องเต้จะทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดี ทว่ามิอาจทำอันใดได้ เพราะไร้อำนาจ เลยได้แต่สร้างเรื่องคำทำนายขับไล่องค์ชายเล็กออกจากวัง หลี่ช้างเหลอฟังมาถึงตรงนี้ ใบหน้าพลันเปลี่ยนเป็นเย็นชาถึงขีดสุด กล่าวเสียงเย็นว่า เปิ้นหว่างกับเสด็จพี่ รูปร่างหน้าตาเหมือนกันราวกับฝาแฝด ท่านคิดได้อย่างไร ว่าเปิ้นหว่างมิใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของเสด็จพ่อ เฉิงกัวกงกล่าวอย่างใจเย็นว่า เพราะท่านทั้งสองมีพระพักตร์คล้ายไทเฮา ถึงได้เหมือนกัน เรื่องนี้ไม่ได้มีอันใดแปลก ท่านอ๋องโปรดเชื่อความรู้สึกของตัวเองเถิดพะยะค่ะ กระหม่อมทราบว่าท่านอ๋องรู้ดีอยู่แก่ใจ หลี่ฉังเหลอหลับตาลง เอนหลังพิงพนักเก้าอี้อย่างหมดเรี่ยวหมดแรง กล้ำกลืนก้อนแข็งที่พุ่งขึ้นมาจุกคอหอย ใช้ความเข้มแข็งทั้งหมดที่มี เอ่ยถามออกไปว่า ถ้าเป็นเช่นนั้น แล้วท่านอยากให้เปิ้นหวางทำสิ่งใด ใบหน้าของเฉินกัวกงเผยรอยยิ้มชั่วร้าย ในขณะที่เฉินกัวกงกำลังพูดคุยกับชินอ๋อง ในตำหนักเสวียนเยว่ เหยาหยาก็กำลังพูดคุยกับหวานเจ้าเยี่ยนเช่นกัน เหยาหยานั่งพิงหัวเตียงด้วยใบหน้าอิดโรย ถามโดยไม่มองหน้าว่า ผู้ใดทำให้สนมเรานั้นตั้งครรภ์ หวันรุ่อี้แย้มยิ้มใสซื่อกล่าวว่า เซียนเฟยพูดเรื่องอันใดเพคะ หม่อมฉันไม่เข้าใจ เหยาหยาผินหน้ามามองกล่าวว่า ชินอ๋องเอาผิดเจ้าไม่ได้ แต่เปิ้นกงเอาผิดเจ้าได้แน่ และยังทำร้ายตระกูลเจ้าทั้งตระกูลได้ด้วย เจ้าไม่เห็นหรือว่าเปิ้นกงป่วย เจ้าว่าเหตุใดอาการป่วยของเปิ้นกงถึงได้ถูกเก็บความลับกันเล่า รอยยิ้มของหวานรูอี้ค่อยๆเดินหาย เพ่งมองไปที่ท้องของเหยาหยาอย่างเคียดแค้น เห็นเช่นนั้น เหยาหยาจึงเอ่ยเตือนเสียงเย็นว่า ชะตาจะขาดอยู่แล้ว ยังมีกระจิตกระใจอิจฉาริษยาเปิ้นกงอีกหรือ หวานรูอี้ดึงสายตากลับมามองหน้าเหยาหยา ก่อนจะกล่าวขึ้นว่า หลักฐานแค่ผ้าพับเดียว เอามาข่มขู่หม่อมฉันไม่ได้หรอกเพคะ เหยาหยาหัวเราะในลำคอ มองหวานเจ้าเยี่ยนอย่างดูแคลน กล่าวเสียงเย้ยหยันว่า เรื่องหลักฐาน เปิ้นกงสร้างขึ้นเองได้ คำพูดของสนมขั้นเฟยที่กำลังเป็นที่โปรดปราน และกำลังตั้งครรภ์กับคำพูดของเจ้า เจ้าว่าคำพูดของใครจะมีน้ำหนักมากกว่ากัน ฮองเฮาเคยสูญเสียครรภ์มังกรไปได้ครึ่งหนึ่งจากแผนร้ายของหานเจ้ายี่ เมื่อมาเกิดเรื่องซ้ำรอยอีกครั้ง ถ้าฝ่าบาทไม่สั่งประหารตระกูลหวันเก้าชั่วโคตรก็ลองดู หากเจ้ามั่นใจมากนัก พวกเรามาพนันกันดูดีหรือไม่ แววตาของหวานรูอี้แทบจะลุกเป็นไฟ โกรธจนสั่นไปทั้งตัว ตะคอกกลับออกมาว่า เจ้ากล้าหรือ เจ้ามาถึงตำแหน่งนี้ได้ก็นับว่าไกลมากแล้วสำหรับสามัญชนธรรมดา คิดว่าความโปรดปรานของฝ่าบาทจะปกป้องเจ้าได้กระนั้นหรือ ข้าเป็นคนของผิงอันโห กล้าแตะต้องข้า คนตระกูลเจ้าจะถูกสับเป็นชิ้นๆ เหยาหยาหัวเราะออกมาอย่างไร้เสียง ตอบกลับไปว่า เปิ้ลกงไม่มีครอบครัวให้พวกเจ้าสับ ใหญ่ต้องกลัวเกรง คำขู่นี้ใช้กับเปิ้ลกงไม่ได้ เอ่ยจบ เหยาหยาก็หันไปสั่งเพ่ยอยู่ อาหยู ไปบอกฉางกงกง ว่าหวานเจ้าเยียนปองร้ายเปิ้ลกง คิดสังหารเลือดเนื้อเชื้อไขของฝ่าบาท เพคะ เพ่ยอยู่รับคำ ทำท่าจะหมุนตัวออกไป ทว่าหวานเจ้ายี่รีบลุกขึ้นมายืนขวางหน้า ก่อนจะหันไปกล่าวกับเหยาหยาว่า เจ้าอยากได้แค่ชื่อใช่หรือไม่ ได้ได้ เฉิงกัวกง เหยาหยาแย้มยิ้ม หลับตาเอนศีรษะพิงหมอน กล่าวขึ้นว่า เจ้าคงเป็นหนึ่งในสนมที่เฉิงกัวกงขืนใจด้วยกระมัง หวานเจ้ายี่ เจ้าเป็นถึงหลานสาวของผิงอันโห เมื่อครู่ยังใช้อำนาจของตระกูลเจ้ามาข่มขืนเปิ้ลกงอยู่เลย แล้วเหตุใดถึงยอมอยู่เฉยๆให้เฉิงกัวกงรังแก เจ้ารักฝ่าบาทเช่นไรกัน ตอนนี้เปิ้ลกงให้โอกาสเจ้าได้แก้แค้นแล้ว เจ้ายังไม่รีบคว้ามารอีกหรือ ได้ยินอย่างนั้นใบหน้าของหวานรูอี้พลันเปลี่ยนเป็นซีดเผือด ภาพที่ถูกเฉิงกัวกงขืนใจทำให้นางอาเจียนออกมา จริงๆเหมือนจะเตรียมตัวไว้อย่างดี นางยื่นกระโถนไปเบื้องหน้าหวานเจ้าเยี่ยนได้รวดเร็วยิ่ง กว่าที่หวานรูอี้จะดึงสติกลับมาได้ ก็อาเจียนจนหมดเรี่ยวหมดแรง เผยอยู่ประคองนางกลับไปนั่งเก้าอี้ รินชาให้ล้างปาก รอให้นางเช็ดหน้าเช็ดตาเสร็จ เหยาหยาก็เอ่ยขึ้นว่า เจ้ากลับไปได้แล้ว หวานดูอี้เพ่งมองไปที่เหยาหยาอีกครั้ง ทั้งแค้นเคือง ทั้งเจ็บใจ สุดท้ายก็ยอมเล่าความจริง ด้วยความที่เฉินกัวกงเป็นคนของไทเฮา จึงเข้าออกวังหลวงได้อย่างสะดวก ซ้ำยังไปไหนมาไหนในวังหลังได้ตามอำเภอใจ ไม่รู้ว่ามีสนมนางในมากน้อยเท่าใดที่ถูกเขาขืนใจ หนึ่งในนั้นย่อมเป็นหวานรูอี้ ในคืนหนึ่ง การกระทำต่ำช้าของเฉินกัวกงถูกองครักษ์คนสนิทของฮ่องเต้พบเห็น เรื่องเลวร้ายเหมือนจะหยุดไปชั่วคราว ทว่าหลังจากที่องครักษ์ผู้นั้นตาย เฉินกัวกงก็กลับมาอีกครั้ง หวันเจ้าเยี่ยนถูกบังคับให้วางยาสนมที่ตั้งครรภ์ หลอกให้พวกนางฆ่าตัวตายเพื่ออำพรางคดี พอเหมยจวงเข้าวังนางจึงหาโอกาสแก้แค้นเฉินกั๋วกง โดยเลือกช่วงเวลาที่ต้าเหมยจวงถวายตัว ทำให้เกิดคดีสองศพสุดท้าย หลังจากฟังจบ เหยาหยาพลันโบกมือให้หวันเจ้าเยี่ยนออกไป ภาพที่พี่ชายถูกบั่นคอปรากฏขึ้นในหัว จนเกิดอาเจียนอย่างหนัก เรื่องนี้ไปถึงฮ่องเต้อย่างรวดเร็ว ไม่ถึงหนึ่งเค่อ หลี่เฉียนเหลอก็มาถึง เหยาหยาผวากอดเขาราวกับเด็กน้อยต้องการพักพิง เขาต้องปลอบประโลมอยู่พักใหญ่ นางถึงได้สงบลง หลี่เฉียนเหลอเช็ดน้ำตาให้นางอย่างเบามือ พลางกล่าวขึ้นว่า
หยาเอ๋ย ยามนี้เจ้ามิได้ตัวคนเดียวอีกแล้ว มีอะไรควรให้สามีออกหน้า ที่เจ้าต้องการคือปกป้องลูกของเราให้ดี ส่วนเรื่องอื่นมอบให้ข้าจัดการเถิด
เขาไม่ได้ใช้คำแทนตัวเองตามตำแหน่งเหมือนเคย เหยาหยาฟังแล้วรู้สึกถึงความสนิทสนมใกล้ชิด นางจับมือเขาเอาไว้ เล่าความชั่วช้าของเฉินกั๋วกงให้ฟังอย่างละเอียด หลี่เฉียนเหลอฟังแล้วไม่ได้มีท่าทีแปลกใจ เขากล่าวกับนางว่า
รอก่อน อีกไม่นานข้าจะทำให้เจ้าได้เห็นจุดจบของเฉินกั๋วกง
คืนนี้ เหยาหยาหลับใหลไปในอ้อมกอดอบอุ่นของหลี่เฉียนเหลอ แต่ยังมีสตรีวังหลังหลายคนที่มิอาจขบตาหลับ